มาสิมาดู ครูภาษาไทยกำลังเดินมา มาสิมาเรียน ครูภาษาไทยกำลังเปิดตำรา สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้จะมาสอนชนิดของคำไทย ไม่ต้องมัวพูดพร่ำทำเพลง ครูจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจเอง คำไทยนั้นมันมีเจ็ดชนิด ฝึกให้จำทำให้รู้ให้พวกหนูได้คิดคำแรกนั้นหรือมันคือคำนาม ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่และอาการ อีกนามนั้นยังมีแยกย่อย มีอยู่ห้าชนิดให้พวกหนูคิดตาม นามแรกนั้นหรือสามัญนาม เอาไว้เรียกชื่อนามทั่วๆไป เช่นประเทศคนรถม้าดาบมีด เครื่องบินเตารีดและอีกมากมาย นามที่สองนั้นหรือจำง่ายง่าย วิสามานยนามเรียกชื่อเจาะจง ให้รู้ว่าใครที่ใดหรือว่าอะไร เช่นประเทศไทยจตุรงค์โพธาราม มาซีหมอครูสันติสุขณเดชน์ช่องสาม ชื่อฉลามคือจินเบเรียกเจาะจงเข้าไป นามที่สามคือลักษณะนาม ทำหน้าที่ประกอบนามเพื่อบอกรูปร่าง ลักษณะขนาดหรือปริมาณของนามเหล่านั้นให้ชัดเจน เช่น ดินสอหนึ่งแท่งปากกาหนึ่งด้ามชามหนึ่งใบ ประตูหนึ่งบานขวานหนึ่งเล่มแม่น้ำหนึ่งสาย แหวนหนึ่งวงขุยหนึ่งเหลาผ้าไตรหนึ่งไตร คำด้านหลังเหล่านั้นลักษณะนามไง นามที่สี่สมุหนามบอกหมวดหมู่ เช่นกองคณะฝูงพวกรัฐบาล หมู่โขลงวงเหล่าสังเกตง่ายๆ คำเหล่านี้มักจะอยู่หน้าคำนาม ส่วนคำนามที่ห้านั้นหรือ <laughs> ง่ายมาก นั่นก็คืออาการนามนั่นเอง จะเป็นคำเรียกสิ่งที่ไม่มีรูปร่างไม่มีขนาด จะมีคำว่าการนำหน้าคำกริยา เช่น การเดิน การยืน การนั่ง การพูด การกิน การออกกำลังกาย และมีคำว่าความนำหน้าคำวิเศษ เช่น ความดี ความชั่ว ความสวย ความสะอาด ความรัก ความเมตตา เหล่านี้ล้วนเป็นอาการนาม ให้นักเรียนจดจำให้ดี ห้าชนิดนี้คือชนิดของคำนาม เราจะมาทบทวน ใครสงสัยให้ถาม ครูจะสรุปคำนามให้นักเรียนฟังในรอบต่อไป <laughs> คำนามคือคำใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่และอาการแยกเป็นห้าชนิด ฝึกจำขยันเรียนให้พวกหนูได้คิด ชนิดที่หนึ่งนั้นคือสามัญนาม เอาไว้ใช้เรียกชื่อนามทั่วๆไป ไม่เจาะจงไม่ลงรายละเอียดว่าเป็นอะไร นามที่สองนั้นคือวิสามัญนาม นามที่ใช้ไว้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจง นามที่สามนั้นคือลักษณะนาม ประกอบนามบอกรูปร่างลักษณะขนาด ส่วนนามที่สี่นั้นคือสมุหนาม ไว้บอกหมวดหมู่ของนามที่อยู่รวมกันมากๆ จะอยู่หน้าสามัญนามวิสามัญนาม ส่วนนามที่ห้าอาการละนามมีคำว่าการความ การอยู่หน้าคำกริยา ความอยู่หน้าคำวิเศษสังเกตและจดจำเหล่านี้คือคำนาม <laughs> หวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียน ศึกษาเราเรียนจดจำให้ได้ไม่มากก็น้อย <laughs> สวัสดีครับ ครูเท่ดูคลิปของช่องเราจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้คุณครูเท่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมากครับ